Oh, Jet Gulari.
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย again again you you say
Look, look, Gary.
เลยหน้าแบบ
yeah <laughs> very good มันต้องอย่างนี้สิวะ ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมดีๆ ตรงนี้เลย ARCSHOP เติมได้ตั้งแต่ Rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile Call of Duty Mobile Valorant Genshin Impact League of Legends Wild Rift และที่สำคัญมี Steam Wallet ด้วย เติมได้ตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาทถึง สองพัน เอาไว้ซื้อเกมบน Steam นะ
เลย
The hell is tsunami? Is it a food?
ถ้าพี่เงียบไปไม่ต้องแปลกใจนะ
No, <laughs> it's the uh, Prime Minister of Thailand.
Just actually tell me. Really?
Yeah.
Oh.
เฮีย very good bro รัฐประหารมัน พูดว่าไงวะ
Get out of my way.
ภาษาอังกฤษอะ
Mid.
เฮ้ยบูมบอดแม่งตาบอด
โอ้โห
Oi.
ลบไปเจ็ดสิบ อ่า
Spike down mid.
ลบเจ็ดเจ็ดสวย
เสกโดนหัวไปนัดนึงแต่มันไม่ตายวะเฮีย Sheriff กระจอกที่ไป
Build different.
Last player standing.
ไม่นะ ทำไมทิ้งผมไว้คนเดียว
สู้สู้เสร็จ
เสกร้อยสี่สิบห้าไม่ตายอะ
โอ้โหเยอะจัดอ่ะ
โอ้เอมจบแล้วเอม
ค่อยๆค่อยๆคอก็ได้
เดี๋ยวพี่ไปวัดกับเสกอีกรอบนะ
โอเคโอ้
เองมีชุบยังอ่ะ เองเก็บ ultimate orb ชุบก็ได้นะ
ยัง
ถ้าพี่ตายอะพี่ไม่น่าตายหรอกพี่พี่ว่าพี่ชนะเสกว่ะ
ไล่ไป
พี่มั่นใจ
เอาเรื่องว่ะเราดูครับอ่าเดี๋ยวขอเดี๋ยวคอยซ้อนให้แต่จะไม่ซ้อนแบบเมื่อกี้ละซ้อนเมื่อกี้โง่มากเลย
ลา
Should I use up or no?
Say fish and stop.
พี่แพ้มันอีกแล้ว
มาเซ
ตายหรอกพี่พี่ว่าพี่ชนะเสกว่ะ
ไล่ไป
พี่มั่นใจ
เอาเรื่อง
ไปเก็บ ultimate orb แล้วชุบพี่ได้ปะ
ได้พี่แต่ดูท่าว่าจะไม่ได้
สวย
แม่งเอ้ย
Mid, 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 all mid, all mid.
เขียว ที่เป็นออฟไม่ได้อะ
อ่ะ
Oh my fucking god.
เราต้องเล่นโฮแล้วแบบเนี้ย
I think Jet getting my op.
You fought well.
Uh, Jet getting my op. Never mind. Nobody got my op. Nobody got my op.
ที่อยู่ไหนน่ะ
Last player standing. Spike down,
Uh,
โอ้
attacker spawn.
โอ้
โหมันเห็นขา
huh?
โอ้มันอยู่ไหนมันอยู่
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันอยู่
ไม่
I didn't get op. Stupid.
The enemy only looks composed.
Fucking idiot.
That race that race have up.
Huh?
ไปตีเอก็ได้นะ
That race.
Fucking I want that op.
ตีเอเดี๋ยวพี่เปิดตีแต่ว่า ต้องโฮ
Go back, I want to be monkey.
Wow.
ต้องมีคนวางสไปร์ให้พี่ก่อนอะ
Go ahead.
Ching chong.
ตีเอได้ตีเอได้
ชิงชิงชองชองชิง We gotta celebrate out
ต้องวิ่งเข้าเลยนะ แต่รอพี่เปิด ulti ก่อนนะ ulti ครึ่งหลอดแล้วค่อยวิ่งเข้า
โอ้ยสไปค์
พี่ว่าพี่โดนเอาตายก่อนแน่เลย เกือบ เฮ้ย สไปร์อะ
หัวดิ้งไม่ตาย
<laughs> เหี้ยแม่งไม่ แม่งไม่ทะลุเลยอะเมื่อกี้โดน
เออ
หลังหลัง
โดนบินไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
Last player standing.
ยิงไปร้อยหนึ่งอ่ะร้อยยี่อ่ะ
โอ้หลังมา
โอ้โหสองตัว
ทำไมพี่ไม่เอาไอดีหลักพี่เหรอ
ยิงมีตัวไปร้อยยี่อ่ะ
<laughs> อยากรู้
ไอ้เหี้ยกูดูว่ามันมีทะลุแบบ
ไปเราต้องเอา spike ไปดูดิเราไม่เอา spike ไปอ่ะมันก็ดักรอ spike เราดิ
Hey, what is kwai? What is kwai?
ก็ถือสไปซ์ดิ
โอ้
เออ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดัก ตรงนี้เดี๋ยวพี่ดักโฮโฮตรงนี้ให้โฮตรงนี้ให้
how how you get it? How you get it?
Kwai na Gilead.
เสกมาเสกมา
เฮ้ยร้อยหนึ่งอีกแล้วร้อยยี่สิบอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบิมโตนแม่งยิงไม่เคยตายเลย
Oh!
โอ้โหอย่าเคหลังหลัง
เด็กชุบ กูเสก
เจ็ดหลัง เจ็ด
Fuck Jet, man.
One enemy remaining.
How do you say fuck?
เสกชุบ
เราสามารถ rotate ได้ นะครับ
Spike down A.
เด้งเด้งสู้เลยเด้งไปสู้เลย
Satchel out.
เย้
เฮ้ย
มาดิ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 มา
โอ้ยโอ้ย
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
Oh!
โอ้ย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 
เออเฮ้ยเอ้ย
ออฟออฟออฟ
Bird shit, right? Knee.
เอ็งเด้งยังไงของเอ็งวะ
Chinok.
อ๋อขี้นก
เมื่อกี้นะ
Chinok.
เอ็งเด้งยังไงให้อยู่แค่นั้นวะ
เด้งแบบลนๆปกติเด้งดีกว่า
Yeah, Chinok. Chinok.
นี้อันนี้เมื่อกี้เด้งแบบโง่
Yes, bird shit.
Oh.
ๆขี้นกทำไมถึงเป็นขี้นกวะ What the fuck
มันมันมันถามมันถามศัพท์ด่าคนเลย
Mm. Kwai. Kwai.
ขี้นกมันคำด่าเหรอ
No. No.
ว่าโง่โง่
Ngo. Ding dong.
มันยังไม่ยิงนะระวัง
Holy fuck, nice.
สวยเดี๋ยวพี่เปิดอันติ
โอ้ยไอ้เหี้ยออฟตายชุบชุบได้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 ไอ้เสกมึงชุบเสกเออเอาออฟมา
Aiya.
แพนแพนโบแพนแพนแพน
โอ้ยไอ้เหี้ย Op สอง Op สอง Op สองเจ็ดใช้ Op บิมใช้ Op
I don't think I should peek. Mung.
ระวังระวังระวังสวย
Mung. What the hell is Mung?
อ่าระวังตรงนี้ไว้เลยระวังตรงนี้ไว้เลย Op ขึ้นแน่
Grenade. Alarm
Hey. sixty-five brim. Mung. Fucking.
Shit.
ไม่ไม่ไม่อ่าไม่อยู่ในแซฟหมดเลยครับไม่มีเข้าหลัง
Grenade out.
Hire.
ขี้เลยขี้เลย
Hire. Gari. Oh, Jet Gulari.
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย again again you you
เศร้าอ่ะ
Look,
say
look, Gari.
เลยหน้าแบบ
yeah <laughs> very good มันต้องอย่างนี้สิวะ
คอนเทนต์จังวะ
ใครสอนมันวะ
ไม่มันมา search Google เองเลยพี่ search Google เอง
<laughs> ลูกกะลี ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
มาตรงนี้กับพี่ก่อน
ออกมา
เปล่าผมผมอัดวิดีโอเขาค้างไว้เฉยมัน save ไม่ได้มันอัดหน้าจอค้าง
Rotate rotate Hey you can rotate bro
โอ้โห
Fuck.
shit
Up.
Rotate rotate เอาไม่ยิงมันนะไม่ยิงมันนะ
มันยิงไม่ได้พี่มันยิงไม่ได้
ต้องยิง
นิกกี้พิกกี้
เอ้า shit
โอ้โห ถ้าไม่ยิงพี่เหลือยี่สิบอ่ะพี่
เจ็ตอยู่เนี่ยไอ้เฮียเมื่อกี้แม่งเดินตามหลังผม
หลังหลังหลังเสกหลังเสกเออ
Can you
รอเลยรอเลยเสร็จรอเลย
can you
One enemy remaining.
สวยจัด
Nagilia Nagilia Nagilia
Placing swarm out of charges.
Nagilia.
โอ้โหเฮ้ยกูมัวแต่เซตเฮียอะไรของกูตั้งด่าวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอย่าวิ่งดังดิ
กดชิปกดชิป
มันรู้
ยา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 หายแล้วนั่นไง
ชิป โอ้
Ah,
เปิด
รีบไปไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้อง
Brimstone.
น้องเอา timing น้องมาให้พี่มา
เรา
Ah, Brimstone Kwai.
คือแบบไอ้เหี้ย Freak of the month คือแบบเศร้าอ่ะได้ยินเสียงแล้วว่าแม่งอยู่ใน site A เมื่อกี้หาไม่เจอ
ไม่รู้อ่ะแต่จะ timing ผมก็แย่ยิงตัวละร้อยยี่ตลอดอ่ะเออเอาดิยิงไม่เคยตายอ่ะ
คุณคือใครครับ
เลน่า
อ๋อเลยนะ
กูโดนออฟไปกันไหมเนี่ย ไก่ปู
โอเค
Ah,
เศษปืนอะไรอ่ะ
โอ้
ว้าว
เอ้ย
fuck the op, man, honestly.
คิวแรก
เศษปืนอะไร
ไปดูไปดูให้
อ่ะกูด็อก
Ah.
เด็กปืน
Get out of my way. อ่าแจ็คแจ็คมาขโมยเอาแจ็คมาขโมย
เฮ้ยบอม
อ้าว
สักทีอ่ะไอ้เหี้ยรำคาญไม่ผ่านแล้วเจ๊เนี่ย
เดี๋ยวพี่เปิด ultimate
นะครับ
เฮ้ย บั๊ก โอ้โห ultimate
I got the spike.
มันขี้กากจังวะ
One enemy remaining. Spikes down.
เลดเข้าหลังเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ซี ทีเหรอ
รู้สึกเหมือนเข้าหลังเลยอะ
ซีทีเหรอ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 
โอเคโอเค
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เฮ้ยไปไหนวะ
อุ้ยเฮียวัดไม่ได้วะ
เอ้ย เดี๋ยวผมวัดเอง
ระวังแล้วนะระวังสไปแล้วนะเราได้เปรียบนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปโดนมันเก็บสามนะโบ
เอาวิ่งผมมาแล้วมา ถือว่าวอลก่อนแล้วกัน
Switching sides.
ตาแรก
Area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
โหเจ็ดมันกดไปยี่สิบตัว กูจะบ้า
Hey Jack,
Uh, what?
say ลูกกะ
Look at.
And then and then you know what to say after that.
Look at uh, what was it?
Re.
Look at me.
<laughs>
เยี่ยลูการี
But there's another bad word I learned.
Yeah, who? And then
เขาเป็นฝรั่งเหรอเนี่ยคน
คนเกาหลี
คนที่สี่อะ
What? Say what?
อ่า ลูกลูกลูก
Look.
ลูกกะลี
Look Ali.
เยี่ย
<laughs> โอ้ดูดิสอนโอ้สอนสอนแบบนี้
say say
อันนี้เขาไป search Google มาเองนะครับเนี่ย
say say this say this.
Nahi. Nahi.
ยังแม่งพูดชัดด้วย
ฝั่ง
Pussy face. Pussy face.
แม่งพูดชัดจะหลุดเลยไอ้เหี้ย
Nahi.
<laughs>
แม่งพูดโคตรชัด
เฮ้ยอยู่ดีก็โหดว่ะ
Good attempt. One enemy remaining.
Hey, let me do something, please. Oh.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้บอมยังไม่ drop ใช่ปะ
He's saving my Vandal. No, he's not saving. He's using my Vandal.
Say this, say this.
Ah, uh, Hamnek.
เอาเลย What the fuck
Hamnek. Hamnek, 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 Hamnek.
ทำเล็ก ทำเล็ก You have a short dick.
Okay, Hamnek. Bitch, brimstone, Hamnek.
ทำเล็ก <laughs> Brimstone ทำเล็ก
No dick. Hamnek.
Who could have predicted this?
Yeah, fuck you.
นะ
All right.
Hamnek, Hamnek. Look, Kali.
<laughs> ดูการหลี
Firepower. I got this.
แล้วแบบ เด็กด้วยนะ
Say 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 this say this
ไม่ใช่แบบรุ่น
say this.
เรา
เออ
โอ้ดูดิเอ้ยบอก
เขามันไป search มาเองอะให้ทำไงวะ
บอกน้องเขาเลยเนี่ยว่าเฮ้ย
เอ้ยฉีบายหลานเฉา
Oh, fucking bye, Lanjao. Fuck you, bitch, you mother, bye. Hey, buy me, please. Bye.
พี่ชีบายคือ
you you can calm down.
Turret out.
ไม่พี่มันมันไม่คำดาวพี่มันคำดาวพี่คำอะ
Yeah.
Placing swarm grenade.
เฮ้ย
คำแบบนั้นพี่
เฮ้ยยิงไม่โดน
เอ อเดี๋ยวผมได้บัฟเดี๋ยวผมได้บัฟ
ชุบชุบ
Your duty is not over.
โอ้ยร้อยสามสองร้อยสามสองเศษ เฮ้ยตรงคอนเทนเนอร์หนึ่งตัว
How do you say eighty? How do you say eighty?
เอ็กตีแปดสิบ
Passive, passive, passive. Passive brimstone.
and in
ขึ้น
เข้าไปใน เข้าไปในไอ้
in Korea
เข้าไปในท่อขึ้นท่อขึ้นท่อ
นี่แล้วนะ
เฮ้ยทอดเอ้ยระเบิด
ขึ้นท่อแล้ว
เอาในท่อแล้ว
ระเบิดกระนาโท And how to say passive in Korea?
Oh, parship.
Eighty in Korea.
Recall bot
Passive?
Yeah, parship.
coming back.
What?
อ่าโซว่าวิ่งอ้อมไป
It's the same as Thai.
บีนะ
Yeah.
And seven?
Seven chill. Oh, seventy?
In Thai is jet.
Oh,
In Thai is jet.
โหเชี่ยมันไปไว มาก
oh, jet.
Yeah, oh my god, it's the same.
Good as their skill.
Oh, gay, gay. Yo, gay.
เอาเป็นผมผมกระโดดหนี <laughs> อยู่ข้างบนก็ตาย
Gay, gay, gay.
เกย์
Race, are you gay?
What the fuck?
อ่าฮะ
<laughs> ถาม are you gay พี่เป็นเกย์เปล่า
อ่าฮะ
Nah, he.
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งพูดชัดด้วยนะ อะไรวะเนี่ย
เอาอะเด็กปากดีไอ้เหี้ย
แม่งพูด
Your accent is so good.
ชัดด้วยประเด็นอะ
Hey, hey,
Keep doing what?
Jack, your accent is so good in Thai.
Placing alarm bot.
<laughs>
พูดอย่างชัดเลย
Placing swarm grenade.
เกือบแตก
Countdown initiated. Get out of my way.
<laughs> Nice, nice, nice.
Oh, fuck you, bitch, brimstone.
Nice
Oh, no dick.
nice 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 nice
Nine, nine, nine.
Anticipating my congratulations.
Nine. Fuck you, bitch.
Match point.
ในแชทบอกสอนที่อะไรก็ไม่รู้ มันไม่ได้สอนไป search Google เอาเอง
They're rotating. Two of them rotated.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันโดดลงมาข้างล่างแล้ว
มันยังไม่เก็บบอมไม่ใช่เหรอ
Mid, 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 one mid, Sova mid.
เก็บไปแล้วเหรอเก็บไว้ยังวะ
Sova mid right there. Tube, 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 tube.
โอเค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 
Sova.
ว้าวเสกแม่งมาว่ะ
เจ็ตตายแล้วนะเราอย่าแพ้นะ เจ็ตตายแล้ว
One enemy remaining.
Oh, fuck you, bitch.
Yes ไอ้เหี้ยเอ้ยกู เกือบ
Oh, sorry.
จี จี ดับเบิลยู พี ไอ้เหี้ยเกือบเอ็ดแล้วไม่เอ็ดสักทีเลยไอ้เหี้ยเหี้ยข่อยเฮ้ย
I will.